ครับวันนี้รถติดครับ <sighs> นี่ครับรถผม ผ่านมาได้ประมาณห้าสิบหลุมครับแต่หลุมนี้ไม่รอดครับหลุมที่ห้าสิบเอ็ดผมก็งงอยู่นะครับ
บ่มีปิ่นอันนั้นฮะวะ
เอาพอตาแล้วสิบุมีอยู่หวะเรา
ปิ่นห้องนะ
แกเอาบ่
บ่มันอยู่ในกล้องนี่ โอ้ยจะไม่ได้ขวดเอาวัน
ขวดเอาก็สิเป็นหยัง
บ่บ่อ๋อ ผมเห็น
อ่ะมาดูครับ คันหนึ่งไม่มีอุปกรณ์นะครับ กลัวมันจะไม่ขึ้นนะ เอกเอกเอก พอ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 
ใส่เกียร์ได้ดอก
แล้วก็ใส่
สามใส่โลสามน่ะ
โลสามเหมือนกันนี่แล้ว
ไม่เอาไม่ครับยกไม่ยกไม่ ว่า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 
เอ้ยเดี๋ยว
นั่นลงเลยวะ
ฮะ ลงแล้วเด้
รอหนาลงรอหนาลง ถอยบ่ได้ มีไม้ค้ำบ่ล่ะ
ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้นะครับเกิดขึ้นก็เพราะว่ารถคันที่มาดึงเนี่ยมันไม่มีน้ำหนักนะครับจะทำให้ล้อฟรีทิ้งนะครับฟรีก็คือมันฟรีทิ้งดินไปเฉยๆก็คือมันขุดให้เหมือนที่จะทำให้ตัวเองจมครับก็เลยทำให้ไม่สามารถขึ้นจากหลุมได้นะครับก็รับชมกันต่อไปเลยครับ อืม ก็โอเคครับขึ้นได้นะครับนึกว่าจะจมอยู่ทั้งสองนะครับก็คือเราหินมาค้ำให้ล้อหน้านะครับมันมีที่ยืนนะครับให้มันได้ฟัดนะครับผมก็ขึ้นมาได้แล้วนะฮะรับชมต่อเลยครับ อ่ะ ทีนี้นะครับก็ให้รถคันที่มาดึงเนี่ยมายืนที่ร่องใหม่นะครับเพราะว่าถ้าจะไปยืนที่ร่องเดิมนะครับมันจะทำให้มันฟรีทิ้งไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็อาจจะจมนะครับทีนี้มาดูครับยืนร่องใหม่จะขึ้นได้หรือเปล่าครับ และแล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นนะครับก็คือสลิงขาดนะครับสลิงมันเป็นขาดที่ลอยต่อนะครับขาดออกจากกันเลยนะครับมาดูครับว่าจะทำยังไงต่อ
ดมดม จับสลิงขึ้น
ดึงสองครับ
สองขั้นรถบัส
ติดหนึ่ง
สองขั้น
สองขั้นเลยแล้วล่ะ
อ้าวนั่งเงินรถ ก็บอกเปิดน้องนี่น้ำหนัก
รถเราไม่มีน้ำหนัก ถอยมาเอาเอานาดึงบ่
บึ้ง ยูโรคันนี้ผิดดิเหรอ
รถคนตะทอดละ
เอาพ่อให้เราแล้ววะ บ่พ่อกุญแจใหญ่แล้วเหรอบ่พ่อ
อยู่คนนาอยู่รถเราคนนา
พ่อให้เราเราบ่ลูกมาไว้นี่
โอ้ ตัวเสียกระดาษเงื่องอยู่ที่นั่นนะมันหัวเน่าคุณอ่ะ
เอารถไปกับจานหานมาแม่นบ่
หานบ่ไป
ไปแล้ว
ไปกับเฮ็ดเอาตะวัน
แกแย่มาดู ว่ามาบ่
ใจใหญ่นะมาตาครับ
ฮะ
ใจใหญ่มาตาบ่
นี่ใช่ใช่
ใช่ใช่พ่อ โอ้ มาครับ
นี่ครับ ในขณะนี้นะครับต่างคันก็ต่างผูกสลิงใส่รถของตัวเองนะครับก็มีสองคันครับจะดึงสองคันนะครับนะว่าจะขึ้นหรือเปล่านะครับมีเป็น แอล ห้าสิบ ทั้งหมดนะครับทั้งสามคันเลยนะครับ มาดูครับจะขึ้นหรือเปล่า
โอ้ยให้กินตามเหลือข้องสุดท้ายจะมาหา
<laughs>
เอาเกียร์ได้เอา ให้เกียร์ได้
โอ้เกียร์ละ
ข้อสี่แล้วบอกคุณพ่อเนี่ย
ให้เดืองรากที่ของตัวสีหรอก โอ้สีนะรถ โอ้สี โอ้สี
อ้าว โอ้
ว่าถอยขึ้นมาเลยครับ
หนุนนาไทยเนาะ
ฐานไปไหน ฐานออกเพิ่มเลย
โยกรถไม่ได้โยกรถไม่ได้ โยกโยกไม่ได้โยกไม่ได้
รถเราอยู่แล้วนะ
รถไม่อยู่แล้ว
<laughs> ยินบอตา
ก็นี่แหละครับสิบนาทีต่อมานะครับถึงขึ้นได้นะครับก็คือดึงเนี่ยนะครับดึงช่วยกันนะครับอันนี้เป็นภาพนะครับก่อนที่ผมจะติดเป็นคลองเดิมนะครับก็ นี่แหละครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับกราบสวัสดีครับ ก็นี่แหละนะครับที่เป็นน้ำใจนะครับของชาวรถไถด้วยกันนะครับก็คือมาดึงผมทุกคันเนี่ยไม่มีใครเอาเงินกับผมสักคันนะครับผมก็ ก็คืออาชีพเดียวกันนะครับก็ไม่ค่อยมีใครอยากเอาเงินด้วยหรอกครับมี แอล ห้าสิบ คันนี้นะครับอ่าที่ แอล ห้าสิบ คันที่มีท่อเนี่ยผมเคยไปดึงนะก็คือ สาเหตุที่ไม่เอาเงินด้วยกันก็คือบางครั้งเราจมนะครับเราไปช่วยเขาทีนี้เราจมเขาก็ได้มาช่วยเราแบบนี้นะครับก็คือเราไม่เอาเงินกับเขานะครับ ก็คือมันได้ตอบแทนกันอย่างแน่นอนนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็สองท่านนี้นะครับก็ผมก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับในในคลิปนี้เลยนะครับเผื่อกดเข้ามาดูนะครับนะก็ขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่ มาช่วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับกราบสวัสดีครับ